คราวนี้ถึงตาพี่ดนนะครับ
โอ้ย อ๋อ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ
มีสะบัดตกปลายโชว์นิดนึงนะโชว์เพื่อนนิดนึงนะครับผม
นี่นี่นี่
โอเคครับโหมดสปอร์ตรอเลยครับ
ให้รู้ซะบ้าง
ไม่รู้ซะบ้าง
ว่านักบินมาขับรถเป็นยังไง นะครับ
เฮ้ย เอ้า เรามาถึงนี่แล้วเหรอ
อืมเร็วจัง
วิญญาณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เป็นสปอร์ต
วิญญาณผมยังอยู่นู่นนะ
โอเค มันต้องจอดกันนะครับ
สปอร์ต
โอเค เรายิงยาวกันเลยนะครับ กล้องอาจมีสั่นไหวนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมล็อกขาดีๆก่อน อันนี้มันเอียงดีใช่ไหมโอเค
เนินขึ้นเวลาขากลับ ไป
อันนี้เบาไว้พี่
มันจะไปทั้งคันจริงๆ
ใช่ มันจะไปทั้งคันพี่ครับสี่สังเกตไหม
อืม เลยต้องยั้งยั้งหน่อย
ปล่อยกันมานะครับเดี๋ยวผมรอที่ปลายเส้นที่ผมจอด ต่อท้ายผมเลยนะครับผมกลับรถแล้วมาต่อท้ายผมเลยครับ
อ่ะ
พอเป็นสปอร์ตเลยไม่กล้าออกแรงเลยอะ
เมื่อกี้ผมมากดสปอร์ตมากกว่ากด normal เพราะ normal ครั้งแรกไงมันยังแบบไม่ชินมันไม่รู้มันยังไงไง
อื ม
แล้วอย่างที่บอกผมมีความจำไงเคยลง
เอาให้ไปตรงนู้น
สนาม